เราจะมาทำตัวหนังสือขึ้นลงในตอนเช้าและตอนกลางคืนแบบนี้กันนะครับโอเคครับไปเลยครับอันดับแรกครับให้เพื่อนๆดูตรงนี้ครับด้านล่างคำว่าองค์ประกอบครับกดเข้าไปครับ เพื่อนๆอาจจะพิมพ์ช่องค้นหานะครับคำว่าวัดไทยหรืออะไรก็ได้นะครับซึ่งผมเตรียมไว้แล้วนะครับตรงนี้ครับ กดเข้ามาครับทีนี้เราก็ขยับรูปภาพครับ โอเคแบบนี้ครับเทคนิคการเลือกรูปภาพนะครับแนะนำครับให้เลือกรูปภาพที่มีส่วนของท้องฟ้าเยอะๆนะครับผมโอเคครับหลังจากนั้นให้เรากด Copy รูปภาพอีกครั้งนึงครับแบบนี้ครับทีนี้ให้ดูด้านล่างนะครับผมตรงนี้คำว่า Effect ครับกดเข้าไปครับ ทำการ remove background นะครับตรงนี้จิ้มเลยครับผม วิธีเช็คนะครับว่า background ถูกลบหรือยังให้เราจิ้มที่รูปภาพลองเคลื่อนดูแบบนี้คือถูกลบแล้วนะครับผมโอเคครับ หลังจากนั้นเราก็ไปที่ตัวหนังสือนะครับ ตรงนี้ครับข้อความครับ กดคำว่าเพิ่มหัวเรื่องครับ พิมพ์ข้อความที่เพื่อนชอบได้เลยนะครับผมจะพิมพ์คำว่า Thailand นะครับ โอเคหลังจากนั้นนะครับผมจะทำการเปลี่ยนฟอนต์ตัวหนังสือนะครับจิ้มตรงนี้ครับที่ Thailand นะครับและดูคำว่าฟอนต์ครับกดเข้าไปเลยครับ ผมจะใช้คำนี้นะครับฟอนต์ตัวนี้ ANTON ปึ๊บ ตัวนี้นะครับที่ผมจะใช้นะครับ Anton นะครับผม หลังจากนั้นก็จะกดให้มันขยายใหญ่นะครับเอาใหญ่ๆเลยนะครับเลื่อนไว้ด้านบนและดูด้านล่างครับปรับสีครับ ปรับสีเป็นสีขาวนะครับปึ๊บแบบนี้โอเคครับหลังจากนั้นให้ไปที่องค์ประกอบอีกครั้งนึงนะครับ ตรงนี้ให้หาคำว่าท้องฟ้ากลางคืนหรือว่า Night Sky ก็ได้นะครับผมเตรียมไว้แล้วนะครับตัวนี้นะครับ โอเคแล้วก็ลากนะครับ แบบนี้นะครับทีนี้ให้ทุกคนมานี้ด้านล่างครับจิ้มที่รูปภาพทีนึงนะครับ เลื่อนมาครับหาคำว่า layer นะครับตรงนี้จะมีคำว่า layer อยู่นะครับกดเข้าไปครับ ให้เพื่อนๆไปหาตรงที่วัดที่ลบ background ครับ จิ้มแช่ครับแล้วก็เลื่อนมาไว้ด้านบนสุดนะครับแบบนี้ครับโอเคหลังจากนั้นให้เพื่อนๆนะครับกดที่รูปภาพนะครับกดทีนึงแบบนี้เราสามารถ Copy วิดีโอได้นะครับ Copy มาแบบนี้เลยและให้มาที่วิดีโอตัวแรกนะครับทีนี้ให้เพื่อนๆเลื่อนหาคำว่า layer นะครับตรงนี้นะครับผม เจอละนี่ layer นะครับกดเข้าไปครับให้ลบ Night Sky ออกเลยนะครับนี่ลบเลยจิ้มแล้วก็ลบออกครับ ลบออกแล้วนะครับทีนี้แล้วก็เหมือนเดิมครับจิ้มที่วิดีโอนะครับแล้วเลื่อนหาคำว่า layer เหมือนเดิมครับ กดที่ layer ครับให้จิ้มที่ layer Thailand นะครับตรงนี้ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับให้ปิดเลยนะครับแบบนี้นะครับผมแล้วกดออก ทีนี้หลังจากนั้นนะครับให้จิ้มที่วิดีโอทีนึงแล้วทำการ Copy วิดีโอครับ ทีนี้ให้เลื่อนวิดีโอตัวที่3ครับตัวนี้ครับดำๆให้มันไว้ตรงกลางนะครับ โอเคนะครับมาแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะทำ transition นะครับให้กดตรงนี้ครับตัวบวกนะครับกดเข้าไปเลยตรงนี้ครับหลังจากนั้นก็ให้เลื่อนครับ หาตรงนี้ครับจับคู่ย้ายนะครับผม จิ้มเข้าไปเพื่อปรับนะครับปรับเป็น2วินาทีนะครับผมกดไปนะครับผมโอเคครับกดกระบาดออก ให้มาทำตัวที่2ครับเหมือนเดิมครับทำเหมือนกันนะครับผมเลื่อนหาคำว่าจับคู่ย้ายนะครับ เข้าไปปรับนะครับแล้วก็กดแบบนี้ครับ โอเคครับเนื่องจากวิดีโอแรกมันนานไปนะครับผมจะปรับเป็น3วินะครับให้จิ้มที่วิดีโอนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับเวลานะครับผมจะปรับเป็น3วินาทีนะครับปึ๊บกดไปครับ โอเคทีนี้เราก็มาดูผลงานกันครับว่ามันเป็นยังไงบ้างครับกดด้านบนนี้เลยครับ ปึ๊บ โอเคครับก็ลองไปทำกันดูนะครับผม